นี่ จอดรถฝั่งตรงข้ามนะคะ เข้ามาจากเส้นสิรินธรอ่ะ แป๊บเดียวเอง ประมาณแปดนาที แล้วที่จอดรถเขามีแค่นี้ ก็คือจอดไม่ได้ต้องจอดฝั่งตรงข้ามร้าน เขาบอกว่ามีซุ้มห้าซุ้ม แต่เดี๋ยวดูดิว่ามีเพิ่มขึ้นหรือเปล่า อุ้ยเยอะแล้วมีซุ้มเยอะสองสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบเดี๋ยวพี่มาแบ่งก๋วยเตี๋ยวกับเพนเส้นน่ะ
เออไปกินเลย
เพราะว่าเพนไม่ได้สั่งก๋วยเตี๋ยวให้พี่นิดนะ
เออก็แบ่ง
เพราะว่าเพนกินไม่หมดอยู่แล้ว
ก็แบ่งกับพวกเธอเธอกินน้อยอะไรวะ กินน้อยจริงเหรอ
จริง
ไอ้กินไป
เดี๋ยวเห็นน่าจะรู้อ๋อแต่ไม่ที่นี่ไม่รู้นะ
แล้ว นี่ไงดูชามได้ไม่ใหญ่หรอกเพน
ที่ไปกินกับพี่บัวชามใหญ่มาก
มันคนละที่แกจะเป็นที่บัวอีกแล้ว แกดูชามก็ได้แค่นั้นเองใหญ่โต กินกันที่ เดี๋ยวมึงเดินห้ารถ
น้ำก็โอเคนะห้าสิบห้าบาทอ่ะ ไม่สี่สิบห้าบาทก็มี
น้ำอะไร
มะพร้าวนมสดปั่นห้าสิบเก้า
เออเออไอ้พวกปั่น
อัญชันชาอะไรพวกนี้สี่สิบห้า
ๆนี่ลูกชิ้นเนื้อเขาก็มีก็ ลูกชิ้นไม้เขาก็มีน่ากินเห็นแล้ว
ใช่ เห็นแล้วแต่ไม่ได้สั่งเพราะสั่งหมูเต๊ะแล้ว
นะ เออเออ แต่จะรู้ใช่ไหมเอาหมูนะไม่ใช่หมู ดูไอ้ดู snack ที่มีอะไรมั่ง
ต้องแลกตังค์ให้เขาเนี่ยทั้งหมดก็ละ กินมันก็ไป
ไม้ละสิบบาท
ชิมได้อร่อยป่ะ
ใช่ราคานี้แหละ
ถ่ายอีกแล้ว จะกินไหม เดี๋ยวพัดลมเผาเย็นหมดเร็ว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 หนึ่งสองสาม
หิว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 แล้วกินเลยกินเลยกินเลย
เอายังหิวจริงๆกินเลยกินเลย เฮ้ยเราไปกันเองนะอย่าถือสากันนะ โอ้ยดูไหม แหมชามกระติบมันแกกินไม่หมดได้ไงวะ
ไม่ดูไม่นั่นของคุณป้อม
นี่อะไรอ่ะ
นี่หมูเด้งดึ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 งเลย
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มีน้ำซุปด้วย
อืม หมูเต้อะ
หมูเต๊ะก็โอเคกินไปแล้วคนละสามไม้
อืม พี่นิดไปเข้าห้องน้ำโต๊ะเต็มเนี่ยเขามานั่งหลังบ้านด้วย
แล้วมันมีตรงไหนที่ถ่ายรูป
บ้านเขาก็น่ารักดีนะ อ๋อตรงนี้ย่างหมูเต๊ะอยู่ตรงนี้เหรอ เป็นเรือนไทยอ่ะ แต่เขาไม่ได้เปิดนะคะด้านหลัง ย่างลูกชิ้นตรงนี้ย่างหมูเต๊ะ อืมมะม่วงต้นเบ้อเร่อเลย